สวัสดีค่ะ จะนำภาพสวยๆมาฝากนะคะ เช้าๆเดินออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ชมหมอก ชมหมอกไปด้วยนะคะ หมอกสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะกำลังขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยค่ะ กำลังขึ้นมา แต่ยังไม่ แต่ยังไม่ถึงยอดเขานะคะ ยังไม่ถึงยอดเขานะคะ เนี่ย ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ แต่ว่ากลุ่มนี้ขึ้นถึงยอดเขาแล้วเนาะ สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ กำลังลอยขึ้นไป นี่ซูมนะคะ เพราะว่ามันก็ไกลจากบ้านเรานิดนิดนึงนะคะ มันต้องข้ามถนนไปนะคะ เขาลูกนั้น พร้อมฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ อาจจะเวียนหัวนิดนึง <laughs> เป็นคนที่จับกล้องไม่ค่อยนิ่ง เอาบรรยากาศเช้าๆมาให้ดูนะคะ นิดนึงเนาะ ฟังเสียงนกไปด้วย สวยเนาะ เดี๋ยวจะลองทำคลิปช็อตดูนะคะ กำลัง กำลังหัดเลือกเพลงนะคะ เดี๋ยวถาม <laughs> ถามหลังบ้านสาวเล็กนะคะ ทำไม่เป็น เลือกเพลงอะไรพวกนี้เลือกไม่เป็นนะคะ ไม่รู้จะเอามาใส่ยังไง นี่นะคะ อันนี้ที่ทุกวันเดินทุกวันนะคะ อันนี้บรรยากาศไกลๆนะคะ อันนี้ไกลนิดนึงเนาะ เดินท่ามกลางสวน เอ่อ น้อยหนานะคะ ขวามือนะคะ นี่ ก็สวยงาม สูดอากาศเย็นๆนะคะ ไม่เหมือนที่กรุงเทพนะ กรุงเทพนี่อาจจะมีหมอก อาจจะมีควันนะคะ อาจจะมีควันถ้อยเสียรถ เพราะว่าเช้าๆทุกคนก็แข่งแย่งกันออกไปทำงานเนาะ เวลานี้แบบสำคัญมากเลยนะคะ ที่กรุงเทพเนี่ย ออกสายแค่ห้านาทีนะคะ ก็เวลานี้จะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ รถจะติดแงกเลยนะคะ ต้องบริหารเวลาดีๆนะคะ ถ้าอยู่กทมเนาะ อยู่ต่างจังหวัดก็อย่างเงี้ยนะคะ สบายๆ อากาศก็ดีเนาะ กลุ่มนี้ยังไม่ ยังไม่ขึ้นไปสักทีนะคะ ยังอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไม่ขึ้นไปบนยอดเขา หมายถึงหมอก หมอกกลุ่มนี้นะคะ หมอกกลุ่มนี้เนาะ ยังไม่ขึ้นยอดเขาสักที เอาไปสามนาทีแล้วกันเนาะ แต่อันนี้ขึ้นถึงแล้ว เนี่ยยอดเนี้ยถึงแล้ว ค่อยๆลอยขึ้นไปนะคะ สวยงาม สวยงาม ฝากไว้แค่นี้นะคะ <laughs> เช้าๆนะคะ สวัสดีค่ะ